วันนี้มาถึงงานค่ำนะคะมาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวครับ
ขับรถเก่งเลยสู
ก็เลยเดี๋ยวย้อนย้อนของไปอยู่ข้างกำแพง
ต่างกับแพงวัด
แมน
กินข้าวกันนะคะมาถึงงานค่ำก็หิวข้าวรถติด
ที่เราบอก
กินมานั่งทางแล้วเสื่อนมาตอนอำนาจ รถติดในช่วงเทศกาลนะครับเพราะว่าเขาจะเล่นน้ำสงกรานต์ได้ยังกินนะ นมจีนอัญญาไก่ เรียกจากหน้านะคะ แบบเร่งรีบ ไอ้น้องตานะคะนักร้องใหม่ กำลังจะเริ่มเร่งแต่งหน้า มาแล้วค่ะป่าไม่สบายนะครับเมื่อวานนี้ลางาน ท้องเสีย สวัสดีค่ะ ไปแล้วเอาอีก เก็บไปหน่อย รีบเร่งแต่งหน้านะฮะแล้วก็กินข้าวกินน้ำ ข้าวกินฝากข้าวแล้วก็สิไปแต่งหน้าแต่งตานะฮะอ้าวเดี๋ยวได้
เอาไว้ให้แม่นซื้อน้ำแข็ง
เอาไว้ก็ว่างไว้น้ำมูนี่ล่ะเดี๋ยวเราก็มานี่
มันสิหลงเข้าใจบ่
โอ้หลงดอก
รถติดเดี๋ยวสู้เดี๋ยวก็ลงเล่นน้ำนะคะผู้ชายปลาแป้งปลาเอ่ย
พอพอแต่งหน้าเด้อเข้าบ้าน
สองทุ่มครึ่งบ่
เปิดงานได้นี่ จ้ากองทัพเดินเดินต้องเดินด้วยท้องหิวข้าวมาก ตั้งหนาสองนาทีกันล่ะ
เขากินน้ำสภาพนี้เขามีน้ำให้กินอยู่ด้วยค่ะ กินน้ำให้ขนาดสองแปดวันนี้เพราะว่ามาหอดครับนะครับ
มาสอง
รถติดเพราะว่าในในเขตอำเภอมันจะเล่นน้ำกันจอดเล่นน้ำรถก็ติดแน่ บ่ติดแน่ละติดโลยเลย อุ๊ย <laughs> คือลงฟุ้ง
ขนาดมาทางลัดด้วยนี่
ขนาดหลีกเลี่ยงในเมืองเนาะ
อืม
แต่บางบางเส้นมันก็หลีกบ่ได้มันก็ต้องได้มาเส้นตรง
รถยังหลาย
เอานึกว่ารถดีเลยสิฮอดก่อนวรัญญาถือน้ำเต็มเต็มบ่ <laughs> แข่งน้อง
อันนี้มันทำอะไรไป
เอาหน้าจอ ใส่มานั่งอยู่ใส่
อันนี้ยัง
เป็นไงบ้างคะสดชื่นไหมคะ
โอ้ย เปิดกระจกรถมีฮอดดึงหัวหนูไหวสาดน้ำจวกเข้ามา
เห็นแต่ผมปิวเบิ้งหลด
เดี๋ยวหัวหัวอย่าง
<laughs> ชุ่มช่ำเลยนะ
สิมาสุ่มยำยังไม่ได้นั่งมาสุดทางกระดากเปียก ยืนเอาบัตร
แห้งบ่อพรมบ่
ฮะ
บ่อพรม
ยังก่อน
บ่อพรม
บ่เปียกนี่มันเปียกที่หนาหนูแล้วก็มองข้างหลังเปียกน้อยนึง
<laughs> เรียกให้นาดู
เพราะว่ามันอัดกระจกไว้มันนี่เอาหนาหนูอัดไว้ โอ้ย
ผู้ชายหรือผู้หญิงสาด
บอในแนมหนาเลย
รับตาไปบ่
รับตาแล้วไม่ยังเข่าตา
อย่าลืมไปดูหมอลำ
บ่
หัวเกือบตาย หัวจนเมื่อยแพ้หลีเอ้ยเมื่อยหัวค่ะ
อีใส่ยวนเดชบ่ วันนี้กัน แม่น้องไม้นะทำกับข้าวมาให้ด้วยนะฮะ